สวัสดี ทุกคนนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะมาแนะนำงาน ทำเหมืองนะครับ หรือว่า อ่านั่นแหละ ก็ทำเหมืองนั่นแหละอืม อ่าอันดับแรกนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ที่ยังไม่รู้สำหรับใครที่จะมาทำงานเหมืองเนี่ย อย่าลืมแต่งตัวให้สมกับบทบาทที่คุณจะมาทำเหมืองนะครับ โอเคไหมอ่ะฮะ แล้วก็ เมื่อเรามาอ่าทำเหมืองจะอยู่ตรงนี้นะครับ ที่เป็นรูป เนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอะ ที่คีบอะที่จุดไม้นะครับ อือฮึ เมื่อเรามาถึงนะครับ ให้มาหาที่ อ่า พนักงานคนนี้นะครับ จากนั้น ให้ทำการเพ่งตาครับ เมื่อเพ่งตาแล้วให้เราซื้ออ่า อุปกรณ์นะครับ คือ Gold Panning Tray เนี่ย จะเอาไว้ใช้ในการร่อนทองนะครับ เมื่อเราได้เศษทองมานะครับ Flashlight ก็คือไฟฉายนะครับ เพราะว่าเข้าไปในถ้ำเนี่ยมันจะมืดมากนะครับผม Pickaxe นะครับ ก็เอาไว้ขุดเหมือนกัน คุณจะคุณจะใช้ Pickaxe Mining Drill หรือ Mining Laser ก็ได้นะครับ ก็อย่าลืม อย่าลืมซื้อไอ้ นี่ด้วยนะครับ หัวนั่นแหละหัวหัวหัวเจาะอะ <laughs> โอเค โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในถ้ำแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาหาหินกัน นี่นะครับ หินพวกนี้ที่มันงอกๆออกมาเนี่ยครับ ให้เราเพ่งตาไปที่หิน จากนั้นเลือก อ่า เดี๋ยวผมจะใช้ pickaxe ก่อนละกัน pickaxe ก็ ค่อนข้างที่จะใช้เวลา อ้าว อ๋อใช่ แล้วก็มันพังได้ด้วยนะครับ อย่าลืมซื้อมาหลายๆอันนะครับ สำหรับใครที่จะใช้ pickaxe นะครับ ต่อมาจะใช้หัว สว่าน หัวสว่านนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะไวกว่า pickaxe ในระดับหนึ่งนะครับ ก็อย่าลืมซื้อซื้อหัวมาเยอะๆนะครับ หัวมันอาจจะหักได้ อ่า นะครับ หัวพังไปแล้วอันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะใช้ mining laser ให้ดูนะครับ โอเค นะครับ จากที่ใช้ไปนะครับ เดี๋ยวทีนี้เราจะไป ล้างหินกัน นะครับ ว่า จะได้อะไรนะครับ แล้วสิ่งของแต่ละอย่างเนี่ย เอาไปใช้ทำอะไรได้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย โอเคนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุด อ่า ล้างหินนะครับ หรือ ชื่อว่า Gold Panning นะครับ เอ่อ เอ่อ นั่นแหละถูกละ Gold Panning นะครับ อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับ ก็จะเป็น stone นะครับ หินที่เราได้มานะครับ กับ Pro Panning Clay นะครับ เนี่ยเห็นไหม ก็ของของที่เราล่อนเนี่ย จะมีพวกร้านรับซื้อนะครับเนี่ย อย่างเช่น Benny Motorwork รับซื้อพลาสติกกับ Empty Can นะครับ นี่นะครับ พลาสติก อ่า กับ Empty Can อันนี้ อันนี้ได้ Empty Can มานะครับ ซึ่งพวกพลาสติกนะครับ กับ Empty Can เนี่ย เราสามารถนำไปขายให้กับอู่แต่ละอู่ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น อ่า ตรงนี้นะครับ เป็นอู่ อ่า อู่อะไรนะ อู่ Warrior นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เอ่อ ตรงนี้ดิ ตรงนี้นะครับคืออู่ Highest นะครับ อู่ Highest อ่า ต่อมา อู่เบนนี่นะครับ อู่เบนนี่ก็เอามาขายได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอู่ อ่า เขาเรียกว่าอะไร อู่ อู่อะไร อู่จูนเนอร์หรือเปล่า น่าจะใช่นะ คืออู่ทุกอู่เนี่ยที่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์เราเนี่ยครับ เราสามารถนำของพวกนี้ไปขายให้เขาได้หมดเลย สามารถนำไปเสนอขายได้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราลองมาล้างกัน โดยวิธีการล้างนะครับ เพ่งตาไปที่แม่น้ำเลือกโกแพนก็จะใช้เวลาสักแป๊บนึงนะครับ หรือเห็นไหมมันจะได้ gold ore silver ore มานะครับ เนี่ยเราก็ทำไปเรื่อยๆครับ ทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวผมจะไปเอาให้ดูนะครับว่าพวก gold ore หรือ silver ore เนี่ย พวกแร่ต่างๆเนี่ย สามารถเอาไปทำอะไรได้นะครับผม คือแร่เนี่ย แร่เราสามารถเอาไปขายให้กับร้าน จิวเวลรี่ได้นะครับ หรือร้านเครื่องประดับนะครับผมเดี๋ยวไปให้ดูกันเลยว่าพวกแร่เนี่ยสามารถเอาไปขายร้านไหนได้นะครับ เอ่อ ร้านจะอยู่ตรงแถว Little Seoul อ่าเนี่ยร้านตรงนี้ครับที่เป็นรูปตานะครับ เป็นเป็นร้าน อ่า Jewelry Dragon นะครับ เป็นร้านของ player ในเซิร์ฟเวอร์เราเนี่ยนะครับ ที่เปิดร้านเครื่องประดับนะครับ เขาจะรับซื้อพวกแร่นะครับ แต่ว่าแร่พวกนี้ยังเอาไปขายไม่ได้นะ เราต้องเอาไปแปรรูปก่อนนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดูการแปรรูปแร่กันเลยว่าทำยังไงนะครับ โอเคครับ อ่า หลังจากที่เราที่ ได้ล้างหินไปแล้วนะครับ อ่า ได้ร่อนหินนะครับ แล้วได้ gold ore silver ore มา จริงๆมันยังมีแร่หลายอย่างนะครับ ไม่ได้มีแค่นี้นะครับ อ่า ให้เรามาที่ที่หลอมนะครับ ที่หลอมก็คือนี่ครับ ที่นี่เลย คุณน่าจะรู้กันอยู่แล้วแหละ ไปตรงที่เตาหลอมนะครับ จากนั้น เพ่งตา use smelter นะครับ อะไรที่เราสามารถหลอมได้นะ มันจะติ๊กถูกนะครับผม เนี่ย gold ingot นะครับ ก็ปึ๊บ หลอมไปเลย นะครับ empty can คุณสามารถมาหลอมเพื่อเป็นพลาสติกได้นะครับ แต่ต้องใช้ empty can ทั้งหมด ยี่สิบ อันนะครับ พลาสติกนะครับ เป็นสิ่งที่จำเป็นกับ ในเซิร์ฟเวอร์เราอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ว่าพลาสติก อ่า ทุกอู่เนี่ยที่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์เราเนี่ย จะต้องใช้พลาสติก นะครับผม ก็ ผู้เล่นทุกคนเนี่ยสามารถนำไปเสนอขายแต่ละอู่ได้ ซึ่ง แต่ละอู่อาจจะให้ราคาไม่เท่ากันหรือเท่ากัน อันนี้ไม่รู้ต้องไปเดินบทบาทกันเอาเองนะครับ ส่วนโต๊ะโต๊ะนี้นะครับคืออะไร คือโต๊ะที่เอาไว้ในการตัดพวกอ่า gem นะครับ จะมีพวกมรกต เพชร ruby นะครับ ซึ่งถามว่าของพวกนี้เอาไว้ทำอะไรได้นะครับ ของพวกนี้คุณผู้เล่นสามารถนำไปขายให้กับร้าน Jewel Jewel Jewelry Dragon ได้นะครับ ซึ่งจะเป็นร้านของผู้เล่นเช่นกัน เขาก็จะรับซื้อของพวกนี้นะครับผม เราก็สามารถถ้าสมมุติว่าเราได้พวก สิ่งของพวกนี้มานะครับ เราสามารถนำไปเสนอขายเขาได้นะครับ ถามว่า ของพวกนี้สามารถทำอะไรได้นะ ก็นี่ด้วย สามารถทำแหวนได้นะครับ อย่างตอนนี้ผมมีทองใช่ไหม ก็สามารถทำแหวนทองได้นะครับ โอเคนะครับ ก็จะได้แหวนทองมานะครับผม อ๋อใช่แล้วก็อย่าลืมนะครับ ว่าเครื่องนี้มันใช้อ่า ต้องใช้หัว drill bit ด้วยนะครับ ซึ่งหัว drill bit เนี่ย ลุงข้างๆนะครับ ลุงเสื้อขาวนะครับผมขาย นะครับ นอกจากทำแหวนได้แล้วก็ยังสามารถทำสร้อยคอได้เช่นกันนะครับ อ่า นี่ครับ ต่างหูก็สามารถทำได้นะครับ ไอเทมพวกนี้นะครับ มีสิ่งสำคัญนะครับ ก็คือ อ่า เหมือนว่าถ้านำไปใส่อัญมณีเนี่ย มันจะทำให้เพิ่ม buff ให้กับผู้เล่นได้ นะครับ โอเคนะครับ ก็นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับผม ว่าของพวกนี้ทำอะไรได้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูหน้าร้าน Jewelry Dragon กับการนำพลาสติกไปขายให้อู่นะครับผมว่าเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกัน โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าร้าน อ่า The Jewelry Dragon นะครับผม ซึ่งเป็นร้าน ร้าน อ่า นั่นแหละ ร้านเครื่องประดับนะครับผม เมื่อเรามาถึงร้าน อ่า หน้าร้านเครื่องประดับเนี่ย เห็นไหม ตรงนี้จะมีป้ายนะครับ ร้านก็จะบอกนะครับ เวลาเปิดว่าเปิดวันไหน เวลาไหนนะครับ แล้วร้านเนี่ยรับซื้ออะไรบ้างนะครับ ก็จะดูเนี่ย needed นะครับ copper metal scrap glass นะครับ อย่างละ สิบห้า เหรียญ diamond อ่า sapphire นะครับ อย่างละ สามร้อย เหรียญ emerald ruby diamond ring emerald ring นะครับ อย่างละ ห้าร้อย เห็นไหม อ่า ซึ่งก็สามารถติดต่อกับเจ้าของร้านได้ที่ชื่อเจมส์บราวนิงนะครับ เบอร์โทรก็อยู่ข้างล่างนะครับ ส่วนคุณลุงนี้นะครับ ก็สามารถเพ่งตาเพื่อขาย อ่า พวก พวกนี้ได้เช่นกันนะครับ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกอู่หนึ่งครับ อ่า เป็นอู่ Highest นะครับ ซึ่งทุกอู่เนี่ย เขาจะมีป้ายติดหมดนะครับ ว่าจะรับพวกวัตถุดิบที่ อ่า เราจะขายนะครับ เช่น steel plastic material box empty can นะครับ ของพวกนี้เราสามารถนำมาเสนอขายให้อู่ได้ทุกอู่เลยนะครับ ที่อยู่ใน ใน ในเซิร์ฟเวอร์เรานะครับ แต่ตอนนี้เหมือนเจ้าของร้านไม่อยู่นะครับ ครับ ก็สำหรับผู้เล่นที่ต้องการจะขายมาเล่นบทซื้อขายก็สามารถไปที่อู่ได้เลยนะครับ อู่เรามีหลายที่นะ ไม่ว่าจะเป็น Highest Benny Junior Warrior นะครับ มีทุกที่เลย เดี๋ยว เดี๋ยวดูก่อน พวกเรื่องราคาเนี่ย ผมจะไม่บอกนะครับ ให้ผู้เล่นไป ไปดูบทเอาเองว่าแต่ละร้านเนี่ย แต่ละอู่เนี่ย ราคานะครับ ให้กันเรทยังไงนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมคลิป อ่า การหาเงินในการทำเหมืองนะครับผม ก็เดี๋ยว อี พี ต่อไปจะเป็นงานอะไรเดี๋ยวเราติดตามชมนะครับผม สวัสดีครับ